นี่ ตึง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  ตึงตึงตึง มาฮาบานเมลฟลีสน้ำใสค่ะ เพื่อนๆที่ฟูนานตั้งรกรากเป็นยังไงบ้างคะ แม่น้ำโขงสวยไหม คิดตัวอักษรได้แล้วค่อยเขียนมาบอกก็ได้นะ มาได้จังหวะมากเลย เรากำลังกินข้าวเย็น นี่แหละข้าวเย็น มันคือเบียร์ที่มีปริมาณแอลกอฮอล์ต่ำ เป็นเครื่องดื่มประจำบ้านผู้ใช้แรงงานอย่างเรา ไวน์เวยอะไรไม่เคยได้ชิมหรอกมันเป็นของแพงสำหรับคนรวย เบียร์นี่แหละค่ะ ดื่มได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ เวลาหลวงท่านจ้างแรงงานก็จ่ายเป็นเบียร์และขนมปังสำหรับสามมื้ออาหาร การเดินแบบเนี่ย ทีมครีทีมคริสเนี่ยยังไงยังไงก็มาเทียบทีมลูกเกดไม่ได้ วิธีการที่น้องเขาหมุนตอนเซตสองอะ มันเป็นหมุนแบบนางแบบ professional จริงๆ บีก็ทำไม่ได้ อ้าว นี่ก่อนพี่เต้มาก่อน บีก็ทำไม่ได้ คริสอย่าหวังเลย หมุนแบบนั้นไม่ได้หรอก คริสไม่ได้เทียบกับเขา แต่ให้ลูกทีมคริสไปเทียบกับลูกทีมเขา พี่จะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบเพื่อ ผมจะทำตัวอย่างนี้เรื่อยๆนะ <laughs>